หน้าก้ม ก้มเหยียดขาสองข้างลอยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ยืน ดีมากดีมากเหยียดขาขึ้นมาเลยนะเหยียดขาขึ้นมาเลยเหยียดตรงๆเลยเหยียดขาตรงๆเลยนะ ก็ยกขาขึ้นมึงเนี่ย พี่เป็นคนตรงผมก็เข้าใจ อีกครั้งหนึ่งทุกคน ก้มหน้าเยอะๆแล้วมันจะลอย1 2ก้มหน้าก้มยกขา นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยี่ยมมาก สุดยอดนี่คือการลอยตัวตอนนี้นะครับเวลาที่เราลอยตัวเนี่ยเราจับขอบสระอยู่ใช่ไหมครับนักเรียนที่รักเรามือจับขอบสระอยู่พอเราก้มหน้าได้แล้วเรารู้สึกว่าเราลอยให้เราเอามือเนี่ยกางแขนไม่จับขอบสระพอคุณนับ1 2 3 4 5 6 7เอามือไปจับขอบสระ8 9ดึงเข่าแล้วก็เงยหน้าลุกยืนโอเคนะครับ Excuse me sir you understand what I asked? Okay, thank you. พร้อม1 2หายใจเข้าก้มหน้าก้มยกขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลุกขึ้นยืน โอ้โห โอ้โหเข้าใจครูกันดี ดีเข้าดี มากเลยครูบอกว่าอะไรครูบอกว่าอะไรพอก้มหน้าไปครูนับเท่าไหร่ นับ7ให้ทำอะไร กลางใช่เหรอกูละงง7ให้กลางและ8ให้ทำอะไร ดึง8ให้ดึงเก่า9ให้ทำไง
ให้ดึงมือมาเพื่อเกาะ
9 10 ถึง